สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนครับ ในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ กับเช้านี้ครับพี่น้อง เช้าที่อากาศสดชื่นแจ่มใส ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับพี่น้อง เช้าวันศุกร์ที่ 16 มิถุนายนครับ พุทธศักราช 2566 ครับพี่น้อง มื้อนี้เฮามีความหวังอีกแล้วครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้ครับ เดี๋ยวบ่าวโทนสิพาชมบรรยากาศด้านบนจุดชมวิวเนาะครับเนาะ หลังจากที่ค่ำคืนที่ผ่านมาเฮาก็ได้นอนในจุดนี้ กับท่ามกลางบรรยากาศ เหมือนได้นอนกลางดงกลางป่ากลางพงไพรนะครับ กับเสียงนกเสียงกา การฮ้อง การต่างๆ มากมายครับพี่น้อง หลับแหน่บ่หลับแหน่เนาะ ก็ตื่นขึ้นมาบัดใดก็เบิ่งคลิปยูทูบ กับความสำเร็จความน่าภาคภูมิใจของน้องอุ๋งอิ๋ง แฮ่งเบิ่งแฮ่งยิ้ม แฮ่งเบิ่งแฮ่งดีใจ แฮ่งเบิ่งแฮ่งเพลิดเพลินพี่น้อง มีแต่ม่วนไปหน้า มีแต่ดีไปหน้า ผู้ใดได้ใกล้ชิด ผู้ใดได้สัมผัส ผู้ใดได้เบิ่ง ผู้ใดได้รับชม มีแต่ความสุข <coughs> สำหรับเรื่องราวเรื่องใดที่เป็นดราม่าของน้อง อย่าไปใกล้พี่น้อง อย่าสิไปรับเสพ อย่าสิไปรับชม อย่าสิไปคอมเมนต์ด่า อย่าสิไปว่าไผ ไผอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดไปครับในโลกของเขา มันเป็นความสุขของเขาเนาะ เฮาก็อยากมีความสุขของเฮา เฮาก็มารับชมรับฟัง เบิ่งแต่เรื่องราวดีๆ เสพแต่เรื่องราวดีๆ ให้ความคิดเฮา ให้สมองเฮา ให้จิตใจเฮากระชุ่มกระชวยในมื้อจั่งซี้ครับ รับเช้าใหม่ในเรื่องราวดีๆ แล้วชีวิตของเฮาสิมีความสุขครับพี่น้อง หมดมื้ออย่าให้มีความทุกข์ อย่าให้ทุกข์กายทุกข์ใจ หมดมื้อให้แต่มีความสุขกายสุขใจ จนฮอดค่ำฮอดมืด ฮอดมื้ออื่น ฮอดปีหน้าไปเลยครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้มีความหวัง ความหวังเล็กๆ น้อยๆ ของคนรากหญ้า ความหวังเล็กๆ น้อยๆ กับหวยกับเบอร์ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC จงมีความสุขครับ มื้อนี้วันที่ 16 ครับพี่น้อง วันที่ 16 ครับพี่น้อง รับชมบรรยากาศครับพี่น้อง ยามกลางคืนเฮาเห็นบรรยากาศแล้ว สำหรับผู้ใดที่ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋ง ไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อคืนอยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิต คนอะยะ เบิ่งแล้วเป็นจั่งใดแหน่พี่น้อง เพลิดเพลินบ่ ม่วนบ่ มีอิหยังให้ติชมบ่ มีหยังอยากแนะนำเสนอบ่ เก็บไว้ก่อนครับ อันใดที่มันขัดหูขัดตา เก็บไว้ก่อน ค่อยเว้าสู่ฟังมื้อใหม่ครับ แต่เรื่องใดที่เป็นเรื่องที่ดี อยากสิชื่นชม ระบายมันออกมาครับ ในคลิปวิดีโอนี้ ระบายออกมาครับ ดีจั่งใด ม่วนจั่งใด น่าฮักแค่ใด เบิ่งแล้วเป็นจั่งใด ระบายออกมาครับพี่น้อง เว้าที่เรื่องที่มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนผู้ใดฝันดี อยากเสนอ พ่อแม่พี่น้อง FC เสนอซอยกันครับ มาร่วมแสดงความคิดเห็นครับเช้านี้ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ทุกทิศทุกทาง ทุกเรื่องทุกราว ขอให้มีแต่เรื่องดีๆ ครับพี่น้อง บรรยากาศครับ นกตุ้ม งานหน้างานนั้นมีนกตุ้มพี่น้อง ฟ้อนหัวกระโดอยู่ดำปื้อๆ อยู่นั่นนกตุ้ม ส่วนฝั่งนี้ก็มีนกตุ้มครับ กันหน้าฝั่งนี้ก็มีนกตุ้มครับพี่น้อง ก็ป้อนหัวกระโดอยู่คือกัน ฮ้องใส่กันครับ เพิ่นฮ้องลัดกัน บรรยากาศดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้นครับพี่น้อง เนี่ยบรรยากาศหลังบ้านครับ นกเค้าครอบครัวนี้คือสิหลักสิบพี่น้อง หลายขนาด อยู่พุ้นแน่ อยู่นี่แน่ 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 เมื่อคืน ป๊าด ฮ้องฮับกันอยู่ มายืนเฝ้าเฮากับปานนั้น ตูลูกับบ่ฮู้สิอยู่ครับพี่น้อง ตูลูก็นั่งเฝ้านอน นอนอยู่ดีๆ คราวหนึ่งลุกขึ้นมากระวนกระวาย เป็นหยังน้อตูลูว่า ผมก็เลยลุก ตื่นขึ้นมาเห็นแต่นกเค้ามันยืนจับเสาอยู่สองตัว ก็เลยเอากล้องมาถ่าย เดี๋ยวสิมีคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งครับ คืนก่อนน่ะมันมาตัวเดียว แต่เมื่อคืนนี่มาสองตัวครับ สงสัยสิมาเบิ่งคนถืกเลขใหญ่ คนถืกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ นี่จ้างหมอลำมาให้เบิ่ง <laughs> จ้างหมอลำมาให้นกแถวนี้เบิ่ง ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เด้อครับพี่น้อง ฝากอีกหนึ่งช่องของอาน้องอิงเนาะครับเนาะ น้องชายพ่อเอก เป็นช่องยูทูบเพิ่นเปิดใหม่ครับ เพิ่นสิถ่ายคลิปเกี่ยวกับนี่แหละครับพี่น้อง เกี่ยวกับไอ้สัตว์เลี้ยงของน้องอุ๋งอิ๋ง เกี่ยวกับบ้านของน้องอุ๋งอิ๋ง ปู่ย่าตายายพวกนี้แหละครับ ก็บ่ต้องไปซีเรียสครับว่าเพิ่นเป็นอาแท้ๆ หรือบ่แท้ๆ เนาะพี่น้องเนาะ ขอแค่เพิ่นที่ผ่านมาเพิ่นมีความสัมพันธ์กับน้องจั่งใด เคยมีชีวิตความเป็นอยู่เกี่ยวกับน้องจั่งใด แล้วก็ต่อไปเพิ่นสิอยู่ร่วมกันกับครอบครัวของพ่อเอก ครอบครัวแม่หน่อย ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งจั่งใด อันนั้นสำคัญกว่าครับพี่น้อง บ่ต้องไปรื้อฟื้นถึงอดีตที่ผ่านมาของน้องเนาะครับเนาะ น้องยังบ่เคยรื้อฟื้นอดีตของน้องเลย เฮาสิไปรื้อฟื้นอดีตของน้องทำไมครับ มีแต่ม่วนไปหน้าครับพี่น้อง อย่าสิไปม่วนถอยหลังครับ ม่วนไปหน้าครับ นะ บรรยากาศเบิ่งด้านนี้ดีกว่าพี่น้อง มันสดชื่นตาดีครับ ด้านตะเว็นขึ้นเนาะ เนี่ย เบิ่งด้านนี้แล้วมันสดชื่นตาดีครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาติติงเรื่องราวต่างๆ เนาะครับเนาะ ขอบคุณ FC พ่อแม่พี่น้อง FC ที่เบิ่งโฆษณาให้ บ่กดข้ามโฆษณาครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ เป็นอีกหนึ่งแรงใจของคนทำคลิปวิดีโอเนาะครับเนาะ สำหรับเรื่องใดที่บ่าวโทนเว้าไปหรือว่าเฮ็ดออกไปแล้วมันขัดหูขัดตาขัดใจผู้ใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ เดี๋ยวบ่าวโทนสิแก้ไขปรับปรุงใหม่เนาะครับเนาะ ก็มีหลายเรื่องหลายราวสามารถอธิบายได้ก็สิอธิบายให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้ฟังได้เบิ่งได้เห็นกัน แต่เรื่องใดอธิบายบ่ได้ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามระยะเวลาของมันเนาะพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ เนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กับบ่าวโทน สิได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันยามมื้อเช้ามื้อแลงทุกมื้อครับ ต่อไปอาจสิถ่ายมื้อละ 10 คลิป 20 คลิปก็ได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเก็บเห็ดครับ วันหยุดหรือว่ามื้อเห็ดออก หรือเข้ากะเดิกจั่งซี้ สิพาไปหาเลาะป่าหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่ามีเวลาสิพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปหาตกปลามาเฮ็ดกับข้าว ปลาก็สิมีปลารวมครับ เป็นปลาห้วยปลาหนองเนาะครับพี่น้อง เพราะว่ามียายเพิ่นแนะนำบ่าวโทนอยู่ว่าเพิ่นไปตกได้มื้อละ 5 โล 10 โล บ่าวโทนก็อยากไปนำอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าวันหยุดมันบ่ตรงกันเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปต่อไปสิพาไปเปิดโชคจากน้องกระดิ่งเงินกระดิ่งทองครับ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC หลายท่านหลายคนที่รอติดตามครับ ที่บ่าวโทนเลือกเปิดในวันที่ 16 ก็เพราะว่าเปิดมื้อใดมันออกมื้อนั้นครับพี่น้อง เปิดมื้อใดออกมื้อนั้น เปิดเช้านี้ค่ำมาออก ถ้ามีฮานอยก็ออกฮานอย มีลาวก็ออกลาวครับ ออกลาวออกฮานอยอยู่ส่ำนั้นล่ะครับ มื้อนี้ก็เลยตัดสินใจเปิดมื้อที่เป็นรัฐบาลไทยครับ เพื่อสิมีหวยมีโชคนำเขาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ